สวัสดีครับ
เป็นไล่แม่นสินั่น
สวัสดีท่านวิทยากร และก็อาจารย์ผู้ให้คำแนะนำนะครับในเรื่องของ
ไป
การอบรม ผู้ตัดสินระดับ B License รุ่นที่2ครับ ผมพงศักดิ์สยุพัฒน์ครับ วันนี้ ก็จะมานำเสนอในเรื่องของ
พี่ฟังเสียงไหมพี่
งานที่ได้รับ มอบหมายนะครับ จากท่านวิทยากรนะครับ ให้
เดี๋ยวฝนตก
ดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของการ จัดการแข่งขันนะครับ ผมก็มีขั้นตอนนะครับในการดำเนินงานนะครับตามลำดับ ดังที่ผมจะ
เก่งเล็กเขาหลอก
เรียนให้ท่านได้ทราบดังนี้นะครับ
ยื่นไปดู
ผมได้รับมอบหมายในเรื่องของการทำ ระบบการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลแบบ
เอานี่
New Normal ครับซึ่ง
ผู้สนับสนุนหลัก
กลุ่มเรามีสมาชิกทั้งหมด 13 ท่านนะครับ ก็ รายชื่อสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ท่านดูนะครับว่ามีใครบ้างนะครับ ในส่วนของ วิธีการดำเนินงานนะครับ เราก็ได้ ปรึกษาหารือนะครับ แล้วก็ได้จัด meeting นะครับ ในการประชุมเพื่อ ดำเนินงานในครั้งนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เชิญสมาชิกทั้งหมดนะครับ มาร่วมปรึกษาหารือนะครับ ในส่วนของ การดำเนินงาน สิ่งแรกที่เรา ได้พูดคุยกันก็ในเรื่องของการ กำหนดโครงการนะครับ จะใช้ชื่อในการจัดการแข่งขันนี้ว่า รายการอะไรนะครับ ก็ตกลงว่า เป็นโครงการแข่งขันกีฬาวูดบอลเชียงดาวครับ นะครับ แล้วก็เราก็ร่วมกันทำโครงการเพื่อเสนอขอ ความอนุเคราะห์หรือรับงบประมาณสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาวนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราก็ได้ปรึกษาแล้วก็ แบ่งงานกันทำนะครับในเรื่องของกำหนดว่าใครจะมีหน้าที่ในการปฏิบัติ งานเกี่ยวกับทางด้านใดครับก็กำหนดหลักๆมาเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการจัดเตรียมสถานที่ สถานที่การแข่งขัน ในเรื่องของสนามแข่งขันนะครับในเรื่อง
อันแรกเลยเนี่ยถ้าสมมติโดยสนามทั่วไปนะไม่ใช่ที่นี่นะหนึ่งเราต้องดูสภาพพื้นที่ว่า มีขนาด พอเหมาะยังไงบ้างใช่ไหมโดยสภาพแฟร์เวย์ พื้นที่เนี่ยมีความราบเรียบขนาดไหนเราสามารถจะลงได้กี่เกตเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วที่จัดกันเนี่ย สนามไม่ค่อยเป็นมาตรฐานพูดง่ายนะแต่เหมือนที่นี่เนี่ยสนามค่อนข้างมาตรฐานดังนั้นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราสามารถจะนำมา ทำสนามได้เลยโดยอุปกรณ์ที่เตรียมอันดับแรกก็คือหนึ่งเชือกกั้นบริเวณสนามอันที่สองพวกธงต่างๆสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นธงแดงธง สีน้ำเงินหรือธงเหลืองเกตแล้วก็จุด tee off อะไรแบบนี้ไอ้ของใช้ที่จำเป็นตามกติกานะครับของใช้ตามกติกาคือก็มีครบนะครับนอกจากนั้นแล้วก็ ไอ้เรื่อง ปัญหาอุปสรรคที่มี ถ้ามีนะครับ ก็คงไม่มีปัญหาในสนามฟุตบอลมีปัญหานะครับเราสามารถที่จะเล่นได้ว่าผู้เล่นนี่ก็ต้องใช้ความสามารถ ส่วนตัวเอาในการเล่นนะครับนอกนั้นก็มีอะไรมากกติกาก็ว่ากันตามกติกาสากลที่สมาพันธ์ใช้อยู่หรือที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ
หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ สิทธิประโยชน์ นะครับสิทธิประโยชน์แล้วก็ในเรื่องของ การประสานผู้ตัดสิน นะครับการดำเนินการจัดการแข่งขัน และสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ โควิดกำลัง ระบาด ครั้งที่2นะครับแล้วก็มีมาตรการเรื่องของการควบคุมนะครับของโควิดนะครับ
มาตรการการป้องกันโควิดในครั้งนี้นะครับ เราจะ ทำการแข่งขันแบบ New Normal นะครับ ก่อนนักกีฬาจะมารายงานตัว เราจะทำการวัดอุณหภูมินักกีฬาทุกๆคน และล้างมือทุกครั้งก่อนจะ ลงทะเบียน และพอการทำการแข่งขัน เราจะให้นักกีฬาทุกคนใส่หน้ากากนะครับ ในการลงทะเบียนและในขณะการทำแข่งขัน เราจะไม่ประมาทในการ แข่งขันในครั้งนี้ครับ
ก็ประชุมกันว่าเราจะมีแนวทางในการดำเนินงานอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะให้ศบคนะครับ ยอมรับ ในเรื่องของการจัดการแข่งขันกีฬาของเรานะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ เราก็จะมีสมาชิกนะครับ ที่จะมานำเสนอให้กับทุกท่านได้เห็นรายละเอียดนะครับ ในการมอบหมายงานในแต่ละ งานนะครับ ตรงนี้ในส่วนของผมแล้วก็อาจจะเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ก็ต้อง เดี๋ยวสักครู่นะครับ จะเชิญน้องๆมาให้ มาบรรยายในเรื่องของที่ได้รับมอบหมายมาขอบคุณครับผม
จุดได้ไหมบุหรี่สูง
ยัง